สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตัวนี้กันนะครับ นี่นะครับ ทายซิว่ามันคืออะไร ตัวนี้นะครับเขาใช้ในการ เรืองแสง ทำ อะไรก็ได้เอาไปเรืองแสงในที่มืดนะครับ ตอนนี้เรา เห็นเป็นแบบนี้นะครับ มันยังธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเรา จะใช้งานนะครับ ตรงนี้เราจะติดกระเป๋าไว้ เวลาที่จะใช้งานก็คือ เราจะหามาติดกระเป๋าไว้นะครับ ก็หาซื้อได้ ทั่วไปนะครับ แต่ที่เราเลือกสั้นๆ เพราะว่าเวลาเราใส่ไว้ใน กระเป๋าตังค์นะครับ มันจะไม่หักนะครับ มันจะอยู่ จะทับจะงอจะกระแทกจะอะไรนะครับ ตัวนี้อยู่มาสองปีแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ในกระเป๋าเนี่ย มันจะไม่เสียหายไม่เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูซองมัน นะครับ นี่นะครับ ซองมันจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ซอง ซองหนึ่งมีอยู่ เท่าไหร่ละ ห้าอันนะครับ ซองละห้าอัน ตัวนี้ก็ตกแล้วอันหนึ่งก็ประมาณ สามบาท นะครับ ราคาอันละสามบาท เก็บไว้ห้าสามสิบห้า สามห้าสิบห้าบาท ซองหนึ่งสิบห้าบาทนะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ ตัวนี้เขาจะบอกไว้นะครับ ที่ข้างซองเขาบอกว่า เอ่อ เป็นแสงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลัก นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลัก ก็จะอยู่ได้ ตั้งแต่เปิดนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำงานนะครับ แสงจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลัก ห้านาที นะครับ สิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบสามสิบนาทีนะครับ ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ สามสิบนาทีแรกเขาก็จะแสงจะลดลงมาเหลือสามสิบห้า ลักนะครับ หนึ่งชั่วโมงก็จะลดลงเหลือยี่สิบแปดลัก สองชั่วโมงสามชั่วโมงก็สิบห้า แปด ห้า สาม สาม สอง หนึ่งนะครับแปดชั่วโมงเหลือหนึ่งลักนะครับ ก็ยังพอมองเห็นนะครับ แต่ว่าส่องอะไรไม่เห็น แปดชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ใช้ เวลาจำเป็น นะครับ เวลาจำเป็น เวลามืดมืดดึกดึกดื่นดื่นกลางค่ำกลางคืน หรือว่าเราเข้าป่าเข้าที่ ไม่มีแสงในถ้ำ อะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาจะใช้นะครับ เราก็หัก หักอย่างนี้นะครับหักหัก หักให้สารเคมีเขาผสมกัน นะครับ หักงอไปงอมางอไปงอมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะมีแสงขึ้นมาทันทีเลยนะครับแล้วก็เขย่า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  นี่นะครับ สารเคมีผสมกันนะครับ สารเคมีสองส่วนผสมกันก็จะเกิดสารเรืองแสง ตัวนี้สามารถมองเห็นในที่มืดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราปิดไฟเลยนะครับ ปิดไฟมืด ปิดไฟปิดจอคอมด้วย นี่นะครับ สามารถจะมองเห็นตัวหนังสือได้นะครับในที่มืด นี่นะครับ เราก็เอาไว้ส่อง ดูอะไรในที่มืดๆได้นะครับ กรณีที่เราต้องแอบแอบหลบๆไม่ให้ใครเห็นนะครับตรงนี้ แล้วก็มีตัวนี้เก็บไว้ในกระเป๋าเดินทางนะครับยาม ฉุกเฉินนะครับเราก็เอามาใช้งานได้นะครับ แสงที่ใช้ในช่วงฉุกเฉินได้จริงๆนะครับ เก็บติดตัวไว้นะครับกรณีติดถ้ำหรือติดอะไรอยู่นานๆเนี่ยเราก็ตัวเนี้ยแสง ปักไว้นำทางปักไว้ตามป่าก็ได้หรือว่าตามดินตามพื้นตาม เขาละนะครับ เราก็วางไปเรื่อยๆนะครับ เป็นตัวนำทางตัวนี้อยู่ได้แปดชั่วโมงนะครับ ที่เราทดสอบแล้วนะครับประมาณสองวันวันหนึ่งวันกว่าสองวันก็ยังมีแสงอยู่แต่อ่อนมาก นะครับ สารเรืองแสง นี่นะครับ แสง เดี๋ยวเอาอะไรบังวะ บังอย่างนี้เนาะ ไม่ให้เห็นแสง นี่นะครับ อืม เห็นลายมือไหม เห็นนะ มองด้วยสายตาเปล่านี่เห็นเห็นลายมือนะครับ ดูเล็บ เห็น นะครับก็ โดยรวมแล้วนะครับ ก็สว่างระดับ ถ้ามืดนะครับยิ่งมืดสนิทยิ่งสว่าง ยิ่งสายตาเรามองไม่เห็นนะครับยิ่งสว่างนะครับตรงนี้ ยิ่งไม่มีแสงที่อื่นเลยยิ่งสว่างใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ light stick ก็คือ light stick ตัวนี้เรียกว่า Light Stick ขนาด สี่จุดห้า คูณ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ มี ห้า พี เอส ซี นะครับ เราก็เอามาให้ดูนะครับสำหรับตัว Light Stick ตัวนี้นะครับ เป็นตัวรุ่นแสงสีเขียวนะครับ ให้แสงสว่างพอสมควรนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องไปสนใจว่าจะต้องให้แสงสีนั้นสีนี้นะครับ เราเอาให้เก็บรักษาง่าย เก็บรักษาง่าย แล้วก็เก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ นั่งทับไม่เป็นไรนะครับ นี่มีสองอันนะครับ อีกอันหนึ่งยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเราลองดูความสว่างนะครับ ถ้าเราใช้สองอันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะสว่างเพิ่มอีกหนึ่งเท่านะครับ นี่นะครับ เราก็มาหัก แสงก็จะเกิดอย่างนี้นะครับ พอหักหักแล้วจะเกิดอย่างนี้นะครับ ยังไม่ได้บดนะครับ ถ้าเราหักหักหักงองอไปเรื่อยๆนะครับ ให้แสงมาผสมกันนะครับ ข้างในจะเป็นแก้วหลอดแก้วที่เก็บสารเคมีชนิดหนึ่งไว้ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นสารเคมีอีกชนิดหนึ่งนะครับ พอได้ที่เราก็เคาะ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 นะครับ ยิ่งเคาะให้เข้ากันมากๆนะครับ เขายิ่งสว่างมากนะครับ นี่นะครับ อันที่ออกอันแรกนะครับ ดูอันแรก อันที่สองนะครับ แสงจะผิดกันนะครับ แต่ความสว่างก็สว่างครั้งแรกก็คือสว่างเลยนะครับ ประมาณ สองสาม นาที และหลังจากนั้นก็จะสว่างน้อยลง แต่ก็ยังถือว่าสว่างอยู่นะครับ ตรงนี้เราก็มองแล้วเราก็รู้นะครับว่าอันไหนอันไหนหักก่อน นี่หักก่อนประมาณ ห้านาทีนะครับ หักก่อนประมาณห้านาทีเป็นแบบนี้นะครับ ตัวไหนหักก่อน ดูในมืออาจจะไม่ชัดนะครับ หักก่อน เดี๋ยวเราลอง นี่นะครับ เห็นตัวที่สว่างมากกว่าก็คือตัวที่หักทีหลังนะครับนี่คือ light stick นะครับ ขนาดเล็กขนาดสั้นนะครับ มีติดกระเป๋าไว้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปเก็บ เก็บไว้รักษาความปลอดภัยหรือว่าเอาไว้แสดง สัญลักษณ์นะครับ กรณีเดินป่าหรือกรณีที่ต้องการให้คนตามนะครับเราก็วางไว้ตามทาง ปักไว้มัดไว้นะครับ ในตำแหน่งที่ ไม่หลุดไปไหน ถ้าสัตว์เห็นอาจจะมาเอาไปหรือว่าจะ ย้ายตำแหน่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็เราก็วิธีก็คือใช้เยอะๆวางไว้ ตามตำแหน่ง หรือว่าวางไว้บอกตำแหน่งทางเดินในถ้ำ อย่างนี้นะครับ แสง นะครับ light stick ตัวนี้เราก็นำมาให้ดูนะครับ เผื่อท่าน ไปหามาไว้ใช้นะครับเก็บไว้ แนะนำให้ใช้ตัวสั้นๆแบบนี้นะครับเพราะถ้าตัวยาวๆอันยาวๆนะครับเวลาเราเก็บมันจะหักได้ง่ายเก็บใส่กระเป๋ามันจะหักง่ายนะครับพอมันหักง่าย พอมันหักง่าย มันก็เสียพอหักแล้วมันก็ใช้งานเลยแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเสียนะครับตัวนี้อีก วันหนึ่งก็จะไม่มีแสงแล้วนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะอ่อนมากนะครับ นี่นะครับ ก็ให้ท่านได้ดูไว้เผื่อเอาไว้ใช้งานนะครับ แสงพรายน้ำตัวนี้มันเป็นพรายน้ำนะครับถามว่าสารเคมีมีอันตรายไหมมันก็มีอันตรายนะครับแต่มันอยู่ในพลาสติกหนาหลอดพลาสติกหนานะครับตัวนี้ สารเคมีสารเรืองแสงสองส่วนมาผสมกันนะครับ ตัวแรกนะครับแสงขนาดนี้นะครับ ตัวแรกที่เห็นตอนนี้แสงลดลงนะครับแสงลดลงขนาดนี้ อันที่สองนะครับ นี่สว่างกว่านะครับ อันที่สองสว่างกว่า แสงจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ครั้งแรกก็จะ ดีหน่อยนะครับ แต่ถามว่า ถ้าเราใช้งานจริงเนี่ย แสงสภาวะปกติพวกนี้ก็จะสู้กับแสงนีออนไม่ได้นะครับแสงนีออนแสงเทียนไม่ได้แต่ถ้าถามว่าถ้าเราอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ในถ้ำนะครับ หรืออยู่ใต้น้ำ ตัวนี้ก็สามารถนำทางได้แล้วนะครับ เป็นแสงเรืองสารเรืองแสงนะครับ ทำให้เรา สามารถที่จะเห็นกัน นะครับ ปักหรือฝังเสียบหรือ วางมัด ไว้ตามต้นไม้นะครับแขวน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 ไว้ก็ได้ นะครับใครผ่านไปผ่านมาเห็นสัญลักษณ์นี้จะได้รู้ว่าเรามานะครับเราผ่านไปทางนี้ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับเราก็เอาตัวนี้เป็น light light stick มาให้ดูนะครับหาสามารถสั่งซื้อหรือหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือใน ใน Lazada ก็มีนะครับ ลองค้นหาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ขนาดเล็ก กระทัดรัดเก็บใส่กระเป๋าตังค์ นะครับ ตัวนี้จะเท่ากับเหรียญบาทเหรียญสิบบาทรุ่นเก่านะครับ เหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาท นะครับ มันยาวอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย ยาวอยู่ที่ สามสิบเจ็ดมิลนะครับสามสิบเจ็ดมิลลิเมตร ยาวสามสิบเจ็ดมิล นะครับนี่นะครับ Light Stick ยาวสามสิบเจ็ดมิล สี่จุดห้า โต สี่จุดห้า มิลนะครับเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่จุดห้า ยาวสามสิบเจ็ดมิลนะครับแค่นี้ก็พอใช้แล้วนะครับสำหรับ งานเดินป่างาน นำทางนะครับในเวลาค่ำมืดนะครับ โยนไว้ตามทางนะครับหรือติดตามต้นไม้นะครับเวลา ทำทางไปก่อนแล้วคนตามมาก็ดูแสงตามมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มืดๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งกดแชร์ให้แสงสว่างเพิ่มขึ้น ได้นะครับแล้วก็จะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านที่ ติดตามรับชมแล้วก็ต้องการที่จะให้เรารีวิวอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับก็ แจ้งเข้ามาได้นะครับเราก็จะพยายามไปหามานะครับถ้าทำได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่ครับ อืมเอาไง จะเป็นสัญลักษณ์ไหน